นพดล ชินวัตร เออ ไอ้แก่แม่ยืนดีๆ เออ ไม่ใช่แม่ไม่เห็นหลายวันนี้แกแอบไปเอาเมียแล้วเหรอนี่
ยังครับ
รักสาวหรือยังนี่
มีครับ
เออมีจีบจีบอยู่ <laughs> ความซื่อของเด็กนะคะความซื่อของเด็กแล้วก็ อภิ อภิรักษ์นพดลชินวัตร นี่มองมาที่รถคันนี้สิ เคาะพ่นสีหรือยังเนี่ย เรียนหรือยังเนี่ย
ยัง
เอ้าทำไมไม่ได้เรียนนะเคาะพ่นสี นี่แม่ถามใครนะว่าปีนี้จะใช้สีอะไรบอกว่าปีนี้จะใช้สีเขียว ปีที่แล้วใช้สีชมพูไปแล้ว ดูนี่เห็นไหม จริงๆแล้วนี่ลูกค้าจะไม่เอาเลยอันนี้มันเป็นรถที่แม่เอามาให้ลองทำ ซื้อมาให้ลองทำ ปีบางปีก็ใส่สีเขียวบางปีก็ใส่สีขาวรถคันนี้เนี่ยเขาเรียกครูใหญ่ ครูใหญ่ เหมือนเวลาที่ คุณหมอเขาผ่าศพ เขาจะเรียกครูใหญ่ไหว้ด้วยนะ คือสมมุติว่าแม่คิดว่าตัวเองจะตายตอนเจ็ดสิบปีอีกเดี๋ยวแม่ก็ไปบริจาค ให้เป็นครูใหญ่เขาก็ผ่าแม่ ผ่า ผ่าจนจนหมดอันจะผ่าเขาก็เผาให้พระราชทานเพลิงศพ เอาแม่ตายไปแล้วเนี่ยก็ให้มันมีประโยชน์กับโลกใบนี้บ้าง เข้าใจหรือยังอันนี้ก็เหมือนกันนี่เป็นครูใหญ่ให้พวกเรานะนี่ ปีนี้ก็ใส่สีขาวปีนี้ใส่สีชมพูปีนี้แม่ถามว่าจะใส่สีเขียว เห็นไหม เคาะพ่นสีก็เรียนเรียนอย่างเงี้ย บางคนนี่เห็นแม่มาหลบแม่นี่แอบอยู่ ล้อแม็กนี่ก็มี อภิรักษ์ ชินวัตร นพดล <laughs> ยังเรียนนิสัยดีเหมือนเดิมไหมเนี่ย เออต้องนิสัยดีสิลูกกริยามารยาทต้องดีด้วยเข้าใจไหมคะ เรา ต้องทำให้ได้ ขอบคุณแม่หรือยังขอบคุณครูใหญ่หรือยัง ขอบคุณครับสิไหว้งามๆที่แม่สอนครับไหว้มาที่แม่นี่ หนึ่งสองสามครับ ดีมาก ไป ไอ้แก